บ่ซั้นเราต้องไปตัดต่อมันเมื่อย
น้องสุดยอดและกำลังใจจาก
ใช้เวลาโดน
ซอยแค่ซอยเชียร์อันดับที่
ถือไมค์
24 ของโลกนะครับ กับผลงานเพลงนี้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เอาฟังสดๆ กันไปเลยครับ ยืน 1 แม่นเขา ลองแก้พ่อโจครับ
ยังมีเวลานะครับ ยังมีเวลาช่วยเชียร์ช่วยแชร์นะครับ อีกประมาณ 6-7 ชั่วโมงข้างหน้า เพื่อสิปิดโหวตได้นะครับ
แม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นน้อง เมื่ออ้ายผูกแขนกินดอง ได้ยืนให้ฮ้องน้ำตาพังยาว เสียงเขาเอิ้นหวาน ให้ฮักยืนมั่นโลดเด้อ ซุมเจ้า ยืน 1 ในใจแม่นเขา น้องได้ยืนเมาเบิ่งเขากอดอ้าย น้องได้ซอยกันร้องได้เด้อจ้า ฝากอีกหนึ่งซิงเกิลผลงานเพลงก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ
ตอนนี้ 1,400,000 วิวครับ ภายใน 1 วันอยู่เลยครับ
หัวใจเสียหลัก หัวสักสมวยถูกลง แทงคักจนเว้าบ่ออก เมื่ออ้ายมาบอกว่าเลิกกันซะ เวลาบ่อยู่ บุญฮักบ่ฮอด จอดบ่เป็นท่า เจ็บปานว่าถูกฟ้าผ่า ลงอกข้างซ้ายเหมือนจมฝังมน น้ำตาอุ่นๆ ไหลหาดใจมันปวดเจ้าเจ้า หัวน้องแพ้เขา คนใหม่คนเก่าผู้เข้ามาลวง ขอบคุณเด้อจ้า ที่ยังอุตส่าห์ใจซองบอกบุญ ขอบใจที่เสียสูงมาร่วมงานเจ้า เฮือน แม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นน้อง เมื่ออ้ายผูกแขนกินดอง ยืนให้ฮ้องน้ำตาพังยาว เสียงเขาเอิ้นหวาน ให้ฮักยืนมั่นโลดเด้อ ซุมเจ้า ยืน 1 ในใจแม่นเขา น้องได้ยืนเมาเบิ่งเขากอดอ้าย
จากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพง 1 วัน 1,400,000 วิวครับ ติดมาแรงอันดับ 1 แล้วก็อันดับที่ 24 ของโลกครับ ฝากไว้นะ อุ๋งอิ๋งเพ ผู้ห้องพี่น้องเป็นผู้ฟังครับ
ถอยออกมาดูแลหัวใจเจ้าของเด้อค่ะเด้อ อย่าไปหาเขาหลายพี่น้อง ฮักเจ้าของหลายๆนี่ล่ะจ้าดีแล้ว ลองได้ซอยกันลองจ้า ยืนแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นน้อง มา น้ำตาพังยาว เสียงเขาเอิ้นผ่าน ไปหากินมันโลดเด้อ ซุมเจ้า ยืนหนึ่งในใจแม่นเขา น้องได้ยืนเมาเบิ่งเขากอด ยืนหนึ่งในใจแม่นเขา น้องได้ยืนเมาเบิ่งเขากอดอาย เสียงปรบมือสวดๆ ค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ผู้ใดปรบมือคอยร่ำให้รวยกันแล้วกันนะคะเด้อ
ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันครับ ผู้ใดสิอยู่นำกันสอดแจ้ง
วันนี้อีหลาอยู่ลำเรื่องอยู่เด้อจ้าเด้อ
นั่นอยู่นำกันพี่น้อง อุ๋งอิ๋งลำเรื่องอยู่นำกันจนสอดแจ้งจ่างป่างเนาะ ให้พี่น้องมีความสุขหลายๆ ในเทศกาลปีใหม่ อีหลาอวยพรให้พ่อแม่เฮา
ค่ะ สำหรับผู้ใดที่เดินทางมาแต่ไกลๆ เนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะเด้อ ร่ำๆ รวยๆ เด้อจ้า และก็วันที่ 31 ค่ะ อย่าลืมไปเคาท์ดาวน์นำกันเนาะค่ะเนาะ อยู่ชัยภูมิค่ะพี่น้อง และก็อย่าลืมไปให้กำลังใจสาวน้อยหลายๆ เด้อจ้า
อ๋อ เขาเล่นอยู่พุ้นบ่ลูก
แม่นจ้าพ่อ
โอ้
ส่วนคิวงานเนี่ยที่จ้า
โอ้ ส่วนเพิ่นไปเข้าดาว พ่อนะว่าแม่นบอกเพิ่นไปเข้าดาวอยู่ไสสันนิษฐาน 31 ก็ได้ โอ้ อยู่ชัยภูมิ
จังซี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดงานหลาย
มืออยู่บุรีรัมย์ มือบุรีรัมย์ เอา ขอบคุณทุกกำลังใจ ส่งให้โชว์ต่อไปครับ
อ้ายเป็นผู้น้อย อ้ายเป็นผู้น้อยมาจูไหม ขี่มอเตอร์ไซค์คันเก่าก็ไปแล ปิกอัพคันโตโตโยต้ามางามแท้ มาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าเศร้าแล มาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าเศร้าแล
มอเตอร์ไซค์ห่าง มอเตอร์ไซค์ห่างพาลูกหลัง ฝุ่นตกเลิกลังจับตัวจนหัวแดง ปิกอั คันโกโตโยต้ามาขับแสง ผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา ผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา
ขอเสียงพี่น้องโคราชได้แล้ว มาหลายขนาดเลยมาเลย ขอบคุณครับ
โชคดีครับโชคดีครับโชคดีครับ
เขา มีรถรับส่ง ชอบยองลืมสักให้ เรา เขามีรถมาอวดเป็นตำรวจร้อยตีมีน้ำเปล่า ส่งได้ร้อยบาทบาทมาไม่เบาส่วนตัวเราน่าจะพักพอกับเธอ
น้ำตาผู้น้อยน้ำตาผู้น้อยย่อยยดยน อยากจะมีรถปิกอัพขับเรือเกิน มอเตอร์ไซค์หักมอเตอร์ไซค์หักคงล้างเงิน อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์ อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์ ขอบคุณมาเลยน้ำใจเด้อโอ้ขอบคุณไม่ผมฟ้องนะ ขอบคุณแม่ลิลลี่ด้วยนะครับผม เอาคนโสดคนโสดส่งเสียงดังๆได้เลย มาทาน มา เขามีรถรับส่ง ชมยงลืมคนไทยเรา เขามียศมาอวด้
โอ ยกะเนาะ
เป็นตำรวจร้อยที่มีดาวจบในร้อยมันมาดมากไม่เบา
อย่ายืนอย่ายืนเข้าไปในเวที
สัมผัสพอกับ
อย่ายืนเข้าไปในเวที
น้ำตาผู้ดอยน้ำตาผู้ดอยย้อยย้อนโดนอยากจะมีรถปิกอัพขับเรือเพื่อ
ยืนไม่ได้
มอเตอร์ไซค์หามอเตอร์ไซค์หาคงล้างเงินอยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์
เฮาตั้งสูงได้แต่ว่าเขาในเวทีบ่ได้
อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้พี่สวัสดีพี่น้องครับ พี่มันชัยสวัสดีพี่น้องครับ
รอบนี้แต่กี่โมงเลยเนาะ บ่ได้เอาแป้งตา โดนโดน
วาสนาบ่ได้ติดดาวเก่งเก่าเก่ารองเท้าบ่ได้ขัดบังปืน38ขี่สนิมบ่ค่อยใช้งานชีวิตราชการที่ทำกันเป็นกลาง หากสาวหนึ่งเจ้าสวยถึงพึงใจน่าดูแม่ส่งตรูเธอเป็นลูกสาวผู้นำตำรวจมองพี่มาแล้วพี่หูจักความใจ เดี๋ยวแม่บ้านเพื่อนกินต้มไก่ประจำ มาวันหนึ่งตำรวจต้องปวดกะโหลกทหารบกนั่งคุยกับแม่งามคำยศร้อยโทดำมองโกก็แข่งด ดำไม่ทักทายสักคำเธอยังทำกับตาทำใจ ตำรวจไทยต้องเจ็บปวดปวดร้าวเพราะหญิงเจ็บใจจริงเพราะอยากเป็นเงินหลักใจทหารหนุ่มเมาเพียงเธอก็เปลี่ยนใจจริงแต่กับผู้ร้ายกับหัวใจเธอบ่ได้เลย คนโสดหน้าตาดีขอเสียงหน่อยแล้ว ยกแขนยาวาสนาบ่ได้ติดดาวแข่งเก่าเก่ารองเท้าบ่ได้ขับมาเรื่องสามแปดที่สนิมบ่ค่อยใช้งานชีวิตราชการผู้พิทักษ์สันติราชไทย หักสาวหนึ่งเจ้าใจถึงใจน่าดูแม่ชมพู่เธอเป็นลูกสาวผู้ใหญ่ตรวจของดีมาให้มีหูจักมักใจ เดี๋ยวแวะบ้านผู้ใหญ่ รับประกัน ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับผม มาวันหนึ่งตำรวจให้ปวดกระโหลกทหารบกนั่งคุยกับแม่นางคำคนร้อยโทดาวของโกก็เก่งดำดำไม่ทักให้สักคำคือยังทำกับตาทำไป ตำรวจไทยต้องเจ็บปวดรวดร้าวผู้หญิงเจ็บใจจริงเพราะอยากเป็นปืนลักใจ ทหารหนุ่มมาเวียนเธอก็เปลี่ยนใจจริงแต่กับผู้ร้ายจับหัวใจเธอบ่ได้เลยจับหัวใจเธอบ่ได้เลย จากหัวใจ เธอบ่ได้เลย ขอบคุณครับ